ชาเลนจ์ตัวเองงดทานเนื้อสัตว์เป็นเวลาสามวัน วันนี้เป็นวันที่สองแล้ว วันนี้เรากินข้าวกับผัดผักบุ้งไฟแดง อร่อยมากเลยนะครับ ถึงแม้จะไม่มีเนื้อสัตว์ แต่ก็รสชาติดีอร่อย ที่เรากินนี้เป็นมื้อกลางวันนะครับ ส่วนมื้อเย็น เรากินน้ำเต้าหู้กับปาท่องโก๋ เพราะว่าร้านน้ำเต้าหู้กับปาท่องโก๋นั้นเขาขายตอนเย็นที่ตลาด เราก็เลยไปซื้อมา รสชาติดีเหมือนกันนะครับ น้ำเต้าหู้กับปาท่องโก๋เนี่ย ถึงแม้จะไม่มีเนื้อสัตว์ปลอมปนออกมา หรือปนอยู่ในอาหาร แต่คิดว่าเราก็ยังทานไปได้นะครับ เพราะมันอิ่มท้องสบายท้องดี อีกอย่างการขับถ่ายก็ทำได้ดีด้วย ขับถ่ายก็คล่องด้วย วันนี้เป็นวันที่สองแล้ว เอาใจช่วยด้วยนะครับ เราจะทำถึงสามวัน วันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว หากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และกดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อ